ฆ่ามัน ลุยมันไปฆ่ามันให้หมดใจเหลือ
พวกข้ามาช้าไป จึงไม่สามารถช่วยพวกเจ้าไว้ได้ แต่ข้าให้สัญญา ว่าต่อไปนี้จะไม่มีชุมเสือเมฆออกมาปล้น ฆ่า และทำร้ายใครได้อีก ข้าให้สัญญา
พวกท่านเป็นพราหมณ์ เป็นผู้ติดต่อกับพระผู้เป็นเจ้า ช่วยส่งวิญญาณให้พวกเขาด้วย
เราจะไปไหนกันหรือเจ้าพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราคงต้องเดินทางไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเจอที่ไหนถูกใจเรา พี่อาจอยู่สักระยะ
เจ้าพี่ตรัสเหมือนกับว่า จะไม่กลับมาสู่เมืองรัตนาอีกแล้ว
ถ้าพี่จะกลับไปอ่ะ พี่ต้องครองเมืองหนึ่งเมืองใด และกลับไปในฐานะกษัตริย์ ไม่อย่างนั้นนะ พี่จะไม่ยอมกลับไป
พวกข้า มีความแค้นอันใดกับพวกแกหรือ ถึงได้มาเข็นฆ่าพวกข้าแบบนี้
ไม่มี พวกข้าสัญญากับชาวบ้านไว้ ว่าต่อไปนี้จะไม่มีชุมเสือเมฆออกมาปล้นทำร้ายชาวบ้านได้อีก
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้น ข้าคงไม่มีอะไรจะพูดอีก ฆ่ามันให้หมด
สามพามรั่นฉันกล้าหาญยิ่งนัก พวกนั้นเป็นพวกโจร เป็นโอกาสดีของเจ้า ที่จะได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ช่วยสามพรามนั่น
มาคาพยายม
เจ้าเป็นใคร
ข้าชื่อศรีสุวรรณ พวกท่านใช้คนมากรุมรังแกคนน้อยแบบนี้ ข้าทนดูไม่ได้จึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ข้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับเจ้า แต่เจ้ามายุ่งเกี่ยวกับข้า เมื่อเจ้าบังอาจ ก็จงตายซะ
ไม่ต้อง
ขอบใจเจ้ามากที่มาช่วยพวกข้าไว้
ไม่เป็นไร เป็นความพอใจของข้าเอง
ท่านกับ เอ่อ จะเดินทางไปยังแห่งหนใด
เออ ข้ากับพี่ข้ายังไม่รู้ เราได้ร่อนไปเรื่อยๆ
งั้นดี มากับข้า เราไปหาอะไรกินกันให้สำราญ